เรื่องย่อภาพยนตร์ ขอเจอเธออีกสักครั้ง See You Again ออกอากาศวันศุกร์ที่ แปด ธันวาคมนี้ ทางช่อง MONOMAX เรื่องราวของไทย ชายหนุ่มวัย สี่สิบ ต้นๆ ที่กำลังตามหาความรักของตัวเองอีกครั้ง และครั้งนี้เขาจะไม่ทำให้มันหลุดลอย หรือหนีหายไปไหนอีกแล้ว เมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน ไทยได้พบรักกับวี เพื่อนร่วมรุ่น มหาวิทยาลัยเดียวกัน และยังมีเพื่อนสนิทอีกสองคน อย่างชินและเพลิน เมื่อเรียนจบ ไทยและวีวางแผนที่จะแต่งงานกัน แต่หลังจากนั้นไม่นาน วีเกิดป่วยหนัก และเสียชีวิตลง ทำให้ไทยต้องอยู่กับความเศร้าและความคิดถึง เป็นเวลาเดียวกับที่ชินและเพลินได้แต่งงานกัน และให้กำเนิดลูกสาวอย่างวันใหม่ เด็กหญิงที่มาสร้างรอยยิ้มและความสดใสให้กับไทยอีกครั้ง วันใหม่ เติบโตขึ้นมาพร้อมความคิด ลักษณะนิสัยที่คล้ายกันกับวี คนรักเก่าของไทยมาก จนทำให้ไทยสับสนว่า วันใหม่อาจจะเป็นวีที่กลับชาติมาเกิด ไทยเริ่มพิสูจน์ความจริงว่าสิ่งที่เขาคิดนั้นถูกหรือไม่ วันใหม่คือวีที่กลับชาติมาเกิด หรือเป็นไทยที่คิดไปเอง ต้องติดตามชม